Hey kid, don't ever let them get inside your head.
สวัสดีครับ ผมตะโมโนสำหรับคลิปนี้ก็อยู่ผมในเกม Cabal Mobile นะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปหาไอเทมชิ้นละ 1,000 กว่า M นะครับเดี๋ยวจะเป็นไอเทมอะไรเราจะไปดูกันนะครับ ซึ่งดันที่ผมจะพาเพื่อนๆไปหานะครับ ก็จะเป็นดัน 130 นั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครนะครับ อยากได้โค้ดไอเทมนะครับ จากเมื่อวานที่ผมทำคลิปแจกโค้ดไอเทมไป ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากได้นะครับ ก็ไปร่วมกิจกรรมนะครับ โดยไปดูในช่องเกมมือถือเล่นหาเงินก็ได้นะครับ ว่าผมให้ทำอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ทำตามที่ผมบอก หลังจากนั้นก็จะส่งโค้ดไอเทมให้นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังเหลืออยู่นะครับ ใครอยากได้ก็ไปลองร่วมกิจกรรมดูนะครับ ก่อนจะไปดูเนื้อหาในคลิปนะครับ เราก็มาดูกิจกรรมดีๆของทางเกม Cabal Mobile ก่อน ซึ่งจะมีตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 6 กรกฎาคม 65 นะครับ ก็คือกิจกรรมลุ้นไอเทม rare นั่นเอง ซึ่งนะครับกิจกรรมนี้จะให้เรานะครับซื้อ Random Box นะครับที่ Cash Shop นั่นเอง ซึ่งราคา 20 for Gem นะครับ หลังจากนั้นนะครับเมื่อเราเปิดเราจะได้ Red Core Green Core แล้วก็ Blue Core นะครับสำหรับ Red Core Green Core Blue Core ถ้าเกิดเราสะสมครบ 10 ชิ้นนะครับ สามารถที่จะแลกไอเทมได้นั่นเอง ซึ่งมีหลายอย่างและยังสามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนได้ด้วยนะครับ เอาละครับทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าไอเทมที่ราคา 1,000 กว่า M นะครับ เป็นไอเทมอะไร สำหรับดัน 130 นะครับ เราก็มาดูใบดันกันก่อนนะครับ ในส่วนแรกผมจะให้ดูใบดันฟรีนะครับ ซึ่งใบดันฟรีจะอยู่ที่เมืองบอดี้ไอก็จะเป็นผู้ชายที่ยืนอยู่ด้านหลังผมนะครับ ก็ให้เพื่อนๆไปหาได้เลยนะครับ คนนี้นะครับ ก็จะแจกทุกวันนะครับ และสามารถรับได้วันละ 1 ครั้งนะครับ ก็ให้เรากดที่ quest นะครับนี่ครับกดไปครับ ก็เลือก for dungeon นะครับ ตรงนี้นะครับ กดต่อไปครับ ลองดูก็ได้นะครับ ในส่วนนี้ก็จะมีนะครับใบ dungeon ให้เราเลือกนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะไปดัน 130 ก็จะเลือกเจ้าตัวสุดท้ายนะครับ ก็กดรับได้เลยครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในตลาดสักนิดนึงนะครับ ว่าใบ dungeon จริงๆ ราคาเท่าไหร่นะครับ เผื่อบางคนอยากลงหลายรอบนะครับ อันนี้ก็คือสามารถรับได้วันละ 1 ครั้ง แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากลงหลายรอบนะครับ ก็มาดูกันว่าราคาเท่าไหร่นะครับ ก็สำหรับในตลาดนะครับ ก็จะเป็น กดหานิดนึงนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้นะครับ ก็จะอยู่ประมาณ 1.4M นะครับ เดี๋ยวกดเลื่อนลงมาเป็น LZ ลำดับต่ำนะครับ ก็ประมาณ 1.4M นะครับ โอเคนะครับ แต่ว่าถ้าถามว่า 1.4M นะครับ แล้วได้เครื่องประดับที่ราคา 1,000 กว่า M มาเนี่ย คุ้มแน่นอนนะครับ โอเค ทีนี้เราไปดูใน dungeon กันครับ สำหรับใน dungeon 130 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูไอเทมกันก่อนนะครับสำหรับไอเทมนะครับที่มีโอกาส drop นะครับ ก็จะมีนะครับในส่วนของชุดนะครับ แล้วก็พวกเครื่องประดับนะครับ แล้วก็มีในส่วนของรถมอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็มีเจาะรูระดับสูงด้วยนะครับ ระดับสูงสุดนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของทหารรับจ้างนะครับ แต่ว่าตัวที่น่าสนใจก็คือตัวนี้ครับ Accessory นะครับที่เพื่อนๆเห็นนะครับ จะเป็น Earring นะครับ ตัวนี้แหละครับ ราคา 1,000 กว่า M นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใคร drop ตัวนี้ได้นะครับ รับรองเลยว่ารวยไปเลยนะครับสำหรับการลงรางวัลต่อรอบนะครับ ถ้า 1 รอบนะครับ ก็จะได้ Lucky Present Box นะครับ ซึ่งจะเป็นไอเทมที่ให้เงินเราจำนวน 500K นะครับ 2 รอบก็จะได้ในส่วนของใบ dungeon นะครับ 3 รอบก็จะได้ Legendary นะครับ Curve นะครับ แล้วก็ถ้า 10 รอบก็จะได้ Option Score นะครับ เป็นระดับสูงสุดกันเลยทีเดียว ถ้าเกิดใครสุ่มได้เป็น Critical Rate นะครับ หรือว่า Skill Amp Sword Amp นะครับ พวกนี้ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับ มีถือว่าเป็นไอเทมที่ดีมากๆนะครับสำหรับถ้าใครลงถึง 10 รอบนั่นเอง นี้ไปดูบอสใน dungeon กันก่อนนะครับ บอสใน dungeon นี้นะครับก็มีถือว่าเยอะมากเลยนะครับ ถ้านับดูจำนวนบอสนะครับ บอสใน dungeon นี้ก็มีถึง 10 ตัวด้วยกันนะครับ นั่นแสดงว่าเราก็มีโอกาสลุ้นไอเทมได้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าบอสหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งแต่ละตัวเรามีโอกาสที่จะได้ไอเทมหมดเลยนะครับ ของบอสแต่ละตัว แต่ว่าผมจะให้ไปดูหน้าตาของบอสตัวสุดท้ายแล้วกันนะครับ ว่ามันหน้าตายังไงครับ
They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.
เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาเจอบอสตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ซึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็จะลากมันออกมาสักนิดนึงครับ นี่ครับ ให้เพื่อนๆได้เห็นชัดๆนะครับสำหรับบอสตัวนี้นะครับ มันไม่มาครับ ไม่มาก็จัดการมันเลยครับ นี่ครับ จะตายอยู่แล้วครับสำหรับบอส เดี๋ยวเราจะไปลุ้นไอเทมนะครับ นี่ได้ไอเทมมานะครับ เมื่อกี้ได้น่าจะเป็นนี่ครับ ยังเหลือกล่องนะครับ นี่กล่องนี้ครับ นี่ครับ มีอะไรเอ่ย โอ้โห เป็นชุดนะครับ อ่ะ ไม่เป็นไรครับ ถ้าเกิดใครนะครับ อยากลงหลายๆรอบก็สามารถมาลองกันได้เลยนะครับ ก็ได้อัปเกรดคอระดับสูงสุดนะครับ ก็มา 4 ก้อนนะครับ แล้วก็ for core 1 นอกนั้นก็เป็นชุด G10 นะครับ พวกนี้ก็จะสามารถแยกได้ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นสีฟ้า G10 นะครับ ก็แนะนำนะครับว่า ถ้า 2 รูนะครับ ค่อยนำไปขายนะครับ ถ้าแบบนี้ขายได้นะครับ นอกนั้นแยกให้หมดเลยนะครับ นี่ครับ แบบนี้แยกได้เลยครับ ตัวนี้มีค่าอะไร attack rate นะครับโอเคนะครับ ก็ถ้าใครนะครับอยากหาเงินกับดัน 130 ก็มาลองดูได้เลยนะครับ เผื่อว่าท่านจะได้นะครับในส่วนของไอเทมนะครับ earring นะครับ ราคานี่ถือว่า 1,000 กว่า M เลยนะครับ ถ้าได้นี่ถือว่ารวยกันเลยทีเดียวครับ ถ้าเกิดใครอยากเล่นเกม Cabal Mobile นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดมาเล่นได้ที่ลิงก์โหลดใต้คลิปเลยนะครับ ผมทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้แล้ว โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบประมาณเท่านี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกัน สวัสดีครับ